จำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆ จะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ น้องๆ มีกิจกรรมในแต่ละวันกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย เวลาตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูพลอยบ้างดีกว่า ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง จะเหมือนกับน้องๆ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ พลอยต้องไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเหมือนน้องๆ เลยค่ะ ในตอนเช้านี้ พลอยตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า และเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ต่อมาถึงตอนสาย พลอยและเพื่อนๆ ก็เข้าห้องเรียน และเริ่มเรียนหนังสือค่ะ ในตอนเที่ยง พลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหาร ทุกๆ คนกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ และตอนเวลาบ่ายก็ได้เวลาเข้าเรียน พลอยและเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันต่อแล้วค่ะ ในตอนเย็น พลอยกลับมาจากโรงเรียน ก็ได้อาบน้ำและรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว ด้วยอาหารที่ครบ5หมู่ และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และทำการบ้านที่คุณครูให้มา โดยมีคุณแม่ช่วยสอนค่ะ และก็ถึงเวลาค่ำนะคะ พลอยและครอบครัวได้นั่งดูโทรทัศน์พร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อดูเสร็จ คุณแม่ให้พลอยไปอาบน้ำ แปรงฟัน และสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น พลอยก็หลับไปแล้วล่ะค่ะน้องๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้ของพลอยนะคะ เหมือนกิจกรรมในแต่ละวันของใครบ้างหรือเปล่าคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ อยากทราบว่าในหนึ่งวัน น้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ลองออกมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าช่วงเวลาในตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องมีกิจกรรมทำอะไรบ้างคะ น้องๆ คะ ได้รู้จักกับช่วงเวลาต่างๆ ในแต่ละวันกันไปแล้วนะคะ ว่าในหนึ่งวัน เรามีช่วงเวลาไหนกันบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับตอนเช้า คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า เช่น เราตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟันในตอนเช้า รับประทานอาหาร และไปโรงเรียนในตอนเช้า เป็นต้นสำหรับตอนสายนั้น เป็นช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างเวลาเช้ากับเที่ยงนะคะ เช่น เราเข้าเรียนวิชาแรกในตอนสายค่ะ ช่วงเวลาต่อไปเป็นตอนเที่ยงนะคะ เช่น เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ หลังจากเวลาเที่ยงไปแล้ว ก่อนจะถึงตอนเย็น จะเป็นตอนบ่ายนั่นเองค่ะ เช่นเรียนหนังสือ และวาดรูปในตอนบ่าย เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงระหว่างบ่ายจนถึงค่ำนั่นเองค่ะ เช่น หลังเลิกเรียน น้องๆอาจทำกิจกรรมเล่นกีฬา หรือรอคุณพ่อคุณแม่มารับ และทำการบ้านที่บ้าน เป็นต้นค่ะ ส่วนในตอนค่ำนั้น เป็นช่วงเวลาตอนเย็นไปถึงตอนดึก เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ จากนั้นก็อาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวเข้านอน เป็นต้น ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น เป็นช่วงเวลาหลังจากค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน ก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆ ได้สวดมนต์ไหว้พระเข้านอนไปแล้วล่ะค่ะ เพราะต้องพักผ่อนเตรียมตัวไปเรียนในวันต่อไป เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าในหนึ่งวันมีคำบอกช่วงเวลาอะไรบ้าง ก็คือ ตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องๆ จะได้แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จากภาพให้น้องๆเรียงลำดับเรื่องราวต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ช่วงเวลาที่ตื่นนอน ยืนเข้าแถวหน้าโรงเรียน เล่นฟุตบอลหลังเลิกเรียน
พลอยทำการบ้าน
สวดมนต์ก่อนนอน เข้านอน น้องๆมาดูคำตอบกันนะคะ น้องๆดูสิว่าน้องๆสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ถูกต้องหรือเปล่า เรื่องราวที่หนึ่งคือภาพเด็กตื่นนอนไปโรงเรียนเป็นช่วงเวลาตอนเช้า เรื่องราวที่สองคือภาพเด็กยืนเข้าแถวเป็นช่วงเวลาตอนเช้า เรื่องราวที่สามคือภาพเด็กเตะบอลเป็นช่วงเวลาตอนเย็น เรื่องราวที่สี่คือภาพเด็กนั่งทำการบ้านเป็นช่วงเวลาตอนเย็น เรื่องราวที่ห้าคือภาพเด็กนั่งสวดมนต์ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาหัวค่ำ เรื่องราวที่หกคือภาพเด็กเข้านอนเป็นช่วงเวลาหัวค่ำ เอาละค่ะน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องการเรียงลำดับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของน้องๆได้อย่างถูกต้องนะคะ และแบ่งเวลาเรียนเล่นทำการบ้านให้เหมาะสมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ